เนี่ยเขาบอกว่าให้แบ่งไป157,000 ล้านที่จะไปทำดิจิตอลรอบ3อะค่ะมาทำระบบบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศโครงการละ5 ถึง 10 ล้านเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าท่านเห็นด้วยไหมคะ
มันก็เงินบาทเดียวกันแต่ว่ากลไกในการใช้อาจจะมีความแตกต่างนะครับในมุมนั้นเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า มันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับ ปรับเพิ่มโครงสร้างพื้นฐาน นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลไม่ได้ละเลยแล้วเราก็มีกลไกในการทำอยู่แล้วผ่านงบประมาณประจำปีผ่านกลไกงบกลางที่ท่านนายกมาสงขลาวันนี้ก็มีนะครับที่จะอนุมัติในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแต่ถามว่าเงินในบาทเดียวกัน แล้วจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ต้องเรียนว่ากลไกในการใช้เงินเนี่ย ความเป็นรัฐเนี่ยมันทำให้กลไกในการใช้เงินเนี่ยมันไม่มี efficiency ไม่มีประสิทธิภาพเท่าด้วยซ้ำ เม็ดเงินที่ลงถึงมือประชาชนเนี่ยหมุนลงเศรษฐกิจแน่นอนส่วนมากก็คือการจับจ่ายใช้สอยการบริโภคการลงทุนครอบครัวครัวเรือนนะครับ ของภาครัฐเนี่ยผ่านกลไกในการจัดซื้อจัดจ้างผ่านกลไกในการ ดำเนินการเนี่ยกว่าเม็ดเงินมันจะเทิร์นลงไปในระบบเนี่ยมันกลับช้ากว่านะครับไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับแต่ความหมายก็คือรัฐความเป็นรัฐเราเนี่ยรัฐบาลเราเนี่ยเรามีโครงการเงินหมื่นเราก็เติมลงไปเพื่อให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรามีกลไกอื่นอยู่แล้วนะครับหากมีความจำเป็นจะต้องแบ่งสัดส่วนหนึ่งไปทำหรือไม่อันนี้เดี๋ยวมาคุยกันได้แต่ว่าในขณะนี้ยังไม่ได้พิจารณา
อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ล่าสุดค่ะกลุ่มนี้ทางกระทรวงการคลังมีการประกาศเพิ่มอีก 9 กลุ่มนะคะว่าไม่ผ่านในการรับเงิน 10,000 บาทแน่นอนค่ะส่วนใครจะเป็นคนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มนี้วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและชัดเจนค่ะหากมีการตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐขึ้นสถานะข้อความแบบนี้ท่านอาจจะเป็นผู้ที่โดนตัดสิทธิ์ในการรับเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารและในส่วนของการเพิ่มอีก 9 กลุ่มไม่ผ่านในการรับเงิน 10,000 บาทคุณผู้ชมจะเป็นหนึ่งในนั้นในการรับสิทธิ์กระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 คลิปนี้ต้องติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่ติดตามแล้วก็อัปเดตความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ล่าสุดนะคะโครงการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ก็มีการประกาศออกมาทั้งหมด 9 กลุ่มที่จะโดนตัดสิทธิ์ในการรับเงิน 10,000 บาทช่วยอยู่แล้วโดยไม่ต้องลุ้นค่ะโดยจะมีการแบ่งเป็นเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วก็ชัดเจนว่าใครที่ถูกตัดสิทธิ์ในส่วนของการรับเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ค่ะกลุ่มแรกคือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและยังไม่ได้ยืนยันตัวตนกลุ่มนี้จะหมดสิทธิ์ในการรับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตเพราะว่าปิดรับลงทะเบียนไปแล้วแล้วก็ผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทค่ะคุณผู้ชมกลุ่มนี้โดนตัดสิทธิ์แน่นอน รวมไปถึงเป็นผู้ที่มีเงินฝากกับทางธนาคารพาณิชย์ แล้วก็ทางสถาบันการเงินนะคะ เกิน 500,000 บาทก็จะโดนตัดสิทธิ์ในส่วนของการรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะคะ คุณผู้ชมในกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาท แล้วก็เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการต่างๆของทางภาครัฐ รวมไปถึงเป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นๆของทางภาครัฐ และเคยได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 1 เฟสที่ 1 ก็คือผู้พิการค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับเป็นเงิน 10,000 บาท เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีไปแล้วแบบพร้อมเพย์นะคะ แล้วก็กลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์ในส่วนของการรับเงินในเฟสที่ 3 ก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเฟสที่ 2 คือเงินสด 10,000 บาท ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็มีการรับสิทธิ์ในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รวมไปถึงผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการต้องโทษจำคุกในเรือนจำค่ะคุณผู้ชม และผู้ที่อายุไม่ถึง 16 ปีบริบูรณ์ก่อนวันที่ 16 กันยายน 2507 ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปเลยค่ะ ซึ่งรัฐบาลย้ำว่าพี่น้องประชาชนใน 9 กลุ่มนี้นะคะ โครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 จะเริ่มดำเนินโครงการในไตรมาสที่ 2 และก็ในปี 2568 ซึ่งอยู่ระหว่างในช่วงเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ อาจจะมีการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งไม่สามารถแลกเป็นเงินสด แจกเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะ ตอนนี้รัฐบาลโดยคณะอนุกรรมการค่ะ มีการทบทวนในเรื่องของเกณฑ์การใช้สิทธิ์ในส่วนของพื้นที่ แล้วก็ร้านค้าสามารถถอนเป็นเงินสดได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี สามารถเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ค่ะ ส่วนผู้ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อยืนยันรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ ในส่วนของการยืนยันรับสิทธิ์ตรงนี้ ในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐ รัฐบาลจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเมื่อไหร่อย่างไร และที่แน่นอนค่ะ ในส่วนของการผ่อนปลนในเรื่องของเงื่อนไขในการใช้จ่าย เพื่อประชาชนร้านค้าแล้วก็ใช้จ่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น การประชุมแล้วก็สรุปรายละเอียดที่ชัดเจนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้อาจจะเป็นปลายเดือนนั่นเองค่ะ ขอย้ำว่าในส่วนของการทบทวนการใช้จ่ายวงเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ใช้จ่ายอะไรได้บ้าง โดยเงื่อนไขยังคงเป็นหลักเกณฑ์เดิมค่ะคุณผู้ชม แต่สินค้าที่ไม่สามารถซื้อได้นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าอิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เอาบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอย น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ แล้วก็ในส่วนของบริการบางส่วนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะกลุ่มนี้นะโดนตัดสิทธิ์แน่นอนค่ะคุณผู้ชม แต่สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ก็อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบสถานะนะคะ ตอนนี้ค่ะ ท่านอยู่ในขั้นตอนที่ 3 ทุกคนส่วนมากจะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ ถ้าหากรัฐบาลนะคะ เปิดสิทธิ์ให้ตรวจสอบสิทธิ์เมื่อไหร่นะคะ เราก็จะวิ่งขึ้นไปสถานะที่ 5 คือได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์นั่นเองค่ะ รอคอยความชัดเจนจากภาครัฐอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องเฟส 3 ที่บอกว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้อะค่ะอันนี้
ไม่ถามแล้ว ครับ ครับอยู่ในมิติของดิจิทัลแหละ
ก็คือเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้ถ้าสมมติ
รอข้อสรุปจากคณะกรรมการ แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ